ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็น bucket ตัวนี้เป็นใบใหญ่เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ใบใหญ่ๆก็คือไซส์นี้เลยจุใจนะคะสะพายแล้วก็นี่เลยค่ะ ใบเต็มตัวเลย นี่นะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ด้านหน้าของเขาจะเป็นลาย C นะคะ สีกาแฟแบบนี้นะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวฐานกระเป๋าจะเป็นสีดำนะคะ หูกระเป๋าก็จะเป็นหนังสีดำนะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ตัวสายกระเป๋าเขาก็จะเป็นหนังดำนะ ตัวนี้คือเขามีสองสายนะคะ สายสะพายบ่าแล้วก็สายสะพายข้างนะคะ ตัวนี้ก็คือสายสะพายข้างนะคะ สามารถถอดออกได้ทั้งสองสายนะ คือใบมันใหญ่มากนะคะ นุ่นไม่เน้นสะพายนะ ให้ดูเลยว่าใบมันใหญ่ขนาดเนี้ย คือถ้าสะพายก็คงแบบว่าอยู่อย่างนี้เลยอะ <laughs> นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านในเขาก็จะมีสองช่องแบบนี้เลย เป็นช่องโล่งๆ เหมือนใบเล็กเลยนะคะ แต่ว่าไซส์เขาใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็ตัวตรงนี้นะคะ ด้านในฐานกระเป๋าเขาก็ทะลุถึงกันนะคะ ถ้ามีลูกค้าใส่ปากกาลงไปก็จากช่องนี้อาจจะมาเจออยู่ช่องนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ช่องตรงกลางนะคะ ช่องซิปตรงกลางจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นช่องผ้าแบบนี้นะคะ มีช่องเล็กๆให้อีกหนึ่งช่อง ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้ไซส์ใหญ่จุใจ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้ดูเลยนะคะ ความสูงของเขาประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ สิบเอ็ด นิ้วกว่าๆเลยนะคะ แล้วก็ความกว้างของเขานะคะ ตรงนี้ ประมาณ สิบ นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าตรงนี้นะ ประมาณ สี่ นิ้วนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้นะ ลองดูลองชมด้วยได้นะคะ มีสองสายนะ มีสองสายนะนี่